สีฉันโลกยกย่องถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ ได้มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่จำฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยจำดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
ไทยค่ะ
ค่ะ
ได้เสนอมุมมองใหม่ๆ ภาพลักษณ์ดีๆของประเทศไทยที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัส
อือหือ อืม
อยากให้ทุกคนได้ เจออะไรที่มัน original ที่ท้องถิ่นจริง ๆ ค่ะ แล้วคุณจะได้เห็นมุมมองใหม่ ๆ ที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนค่ะเท่แน่นอนค่ะ
อือหือ นี่อ่ะเห็นด้วยไหมขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ เออนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่านะถ้าเกิดว่าสวยขนาดนี้มาเชิญชวนนะหลายๆคนนี่รีบเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเที่ยวตามเลยทีเดียวนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศนะคะคุณยาย่าเนี่ยชอบท่องเที่ยวสไตล์ไหน
I love to travel แบบชอบ travel ทุกอย่างค่ะ คือถ้าถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะไปเที่ยวทันทีเลยค่ะ
ค่ะ อืม
รู้สึกว่าการเที่ยวเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ
อืม
เปิดโอกาสให้เราได้เจอประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ ได้เห็นอะไรใหม่
ค่ะ
ๆได้ทำให้โลกของเรากว้างขึ้นเยอะมากๆจริง
อืม
ๆ ค่ะ ก็ อย่างที่เพิ่งไปมาค่ะ หนูไปอยุธยามาค่ะ
อืม อืม ไปกับใคร ไปกับใครอ่ะ <laughs>
ซึ่ง ซึ่ง
ไปกับพี่หมีเนี่ยเหรอ
อยากอยาก
อ๋อติดไปด้วยก็ติดพิมพ์ไปด้วย
อยากจะอยากจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะคือไม่มีไม่มี
<laughs> ค่ะ
agenda อะไรเลยค่ะนอกจากว่าเราจะไปถามคนท้องถิ่นว่า
อือหือ อืม
เราไปกินอะไรด
อ่า
ี เขาก็เลยบอกว่าเช่าจักรยานอันนึงเลย แล้วก็ลองไปกินข้างทาง เพราะว่าทุกที่อร่อยหมด
เนาะ
ซึ่งตอนที่เราได้ลงมือลง
ลงลงขาลงขา
ลงพื้นที่ลง
<laughs> ลงแรงถีบ
ได้ได้ใช้ กำลังของตัวเองจริง ๆ เพื่อที่จะปั่น
ค่ะ
แล้วเราได้เห็นอะไรที่
อือหือ
มันไม่ใช่แค่ tourist attraction ที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตอะค่ะคือเราได้เดินเราได้เห็นด้วยตาของเราจริง
อืม ค่ะ
ๆ แล้วมันสวยงามมากๆ
อืม
แล้วตอนนี้กำลังฮิตถ่ายรูปฟิล์มค่ะ
อ่า
เพิ่งเพิ่งไปล้างมาแล้วรู้สึกว่าม้วนนี้มันมีคุณค่ามากๆ
ค่ะ
เพราะว่า ตอนที่เราไปถึงทุกๆที่อะค่ะ เราจะถามคนพื้นที่เลยค่ะว่า
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรหรอ มันมีความหมายอะไรหรอ
อืม อืม
แล้วเมื่อเราได้รูปมาค่ะรู้สึกว่ารูปมันมีค่ามากๆ
ค่ะ
มันมีความรู้สึกมากๆ เพราะว่าเราได้คนพื้นที่มาอธิบายว่าบ้านเขามีอะไรพิเศษบ้างค่ะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นการเที่ยวที่ที่ดีมากๆ
อือหือ อืม อืม
เราได้เห็นทุกอย่างอย่างคนท้องถิ่นแล้วมันมันลึกซึ้งมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ อือ
Local heroes มีทุกที่จริง ๆ ค่ะ อย่างที่คุณพูดค่ะ
นี่นะคะปรบมือให้กับ นะคะสาวสวยคนนี้ด้วยนะต้องบอกว่านะบางคนเนี่ยอาจจะ ชอบ search หาข้อมูลคือจริงๆแล้วเนี่ยการ search เนี่ยค่ะหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่ดีอาจจะหาไว้ก่อนแต่พอไปถึงแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดคุณไปถามคนที่เขาเป็นคนท้องถิ่นเป็นคน local จริงคุณจะได้มุมมองที่มันต่างจากคนอื่นไม่ใช่ว่านะเขาฮิตไปเที่ยวที่นี้ตามอินเทอร์เน็ตบอกอย่างนี้ไปแต่ที่นี้กันหมดเลยแต่เราก็จะได้มีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจนี่คุณยาบอกนะไปลองปั่นจักรยานดูได้ไปพูดคุยนะคะแล้วก็ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายก็คือถามเขาได้เลยว่าเอ๊ะควรจะไปตรงไหนไปรับประทานอะไรดีนะคะอ่านะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะไอเดียที่หลายคนเนี่ยนำไปนะใช้กันได้เลยสำหรับทริปถัดไปนะคะพูดถึงนะคะ พินอันนี้บ้างดีกว่าอ่าอันนี้คือจริงๆเนี่ยมันมีห้าแบบใช่ไหมแต่วันนี้บอกว่าอยากจะติดอันนี้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเลือกอันนี้เลยเป็นพิเศษ อันนี้คือพินอันนี้สับเป็นความพิเศษยังไงแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้าง
ตัว ตัวนี้นะคะคือหมีครามสกลนครค่ะ
อืม
ซึ่งน่ารักมากๆจริง ๆ ค่ะ จริง ๆ สามารถติดผมได้ด้วยนะคะ
โอ้สวยมาก อ่า
ติดผมติดตู้เย็น ติดเสื้อผ้าได้ค่ะ
ค่ะ อือหือ
ก็ ถ้าอยากได้นะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะ
ทำยังไงดีคะ
เพียงแค่ไปเที่ยวในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมค่ะ
อืม
แล้วก็แค่เอาหลักฐานว่าคุณเที่ยวภายในประเทศไทยไปที่สำนักงานทททค่ะแล้วก็จะได้มาเลยฟรีค่ะ
อือหือ อือหือ อ่า
ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ ก็หนูว่าหนูว่า มันมันเพิ่มเสน่ห์ในการท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราได้ไปไล่ล่าสาวๆทุกคนคะอย่าลืมชวนหนุ่มๆข้างๆตัวสาวๆข้างๆตัวของคุณไปไล่ล่านะคะ
อืม
มีทั้งหมดห้าแบบด้วยกันค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะ
นะก็อย่างที่คุณย่าบอกไปนะคะถ้าเกิดว่าท่องเที่ยวในช่วงเดือนที่นะคะบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็สามารถที่จะไปโชว์ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดอยากจะทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook Page นะคะของ Amazing ไทยเท่นะคะ Search นะคะภาษาอังกฤษ Amazing นะคะแล้วก็ไทยเท่เป็นภาษาไทยง่ายๆแค่นี้เองก็ไปอัปเดตนะคะถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจได้อีกด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะอยากจะให้คุณญาญ่าได้ฝากผลงานนะคะแล้วก็รวมถึงมีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆนะคะคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเหมือนคุณญาญ่านะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะก็ ฝากฝากแล้วกันนะคะสำหรับผลงานชิ้นนี้นะคะ จะต้องสนุกแล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ อยากให้คนไทยด้วยกันไปเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆนะคะเอออยากให้ทุกคนได้เจอมุมมองใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยการท่องเที่ยวแบบ
ค่ะ
local hero กันจริงๆค่ะ
อืม
ได้ประสบการณ์ท้องถิ่นในบ้านของเราค่ะ เราเราได้ข้อมูลพวกนี้เพิ่มมาแล้วมันจะมันจะดีมากๆค่ะ เราจะสนุกในการท่องเที่ยวภายในประเทศแน่นอนนะคะ
นี่นะคะ คนสวยชวนขนาดนี้แล้ว อยากไปเที่ยวไหมคะ อยากจะเก็บกระเป๋าตามไปเลย
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลยค่ะ อยากไปเที่ยวไหมคะ
เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ยเป็นตัวแทนครั้งหนึ่งนะคะ ในการที่จะเชิญชวนนะคะสำหรับคนไทยนะคะ ออกเดินทางท่องเที่ยวแบบ Amazing ไทยเท่นะคะ